หากว่าจะมีการเกณฑ์ทหารอีกครับก็จะทำให้พลเมืองชาวรัสเซียเนี่ยแสดงความไม่พอใจ หลังจากที่ทหารรัสเซียนั้นต้องเสียไปมากครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน เกาหลีเหนือเนี่ย ถ้าหากว่าประชาชนเขารู้ว่าทหารของเขาเนี่ยครับหมื่นกว่านายเนี่ยต้องไปจบชีวิตในยูเครน มันก็อาจจะทำให้ประชาชนชาวเกาหลีเหนืออาจจะไม่พอใจผู้นำแต่ท่านผู้ชมครับจงอย่าลืมว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีการปิดกั้นครับเรื่องของข่าวสารต่อพลเมืองของเขาเองเนี่ยเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นการที่จะมาใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็สามารถที่จะไป search อินเทอร์เน็ตหาข่าวที่มาจากนอกประเทศเนี่ยมันมีโอกาสที่น้อยมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของเกณฑ์ข่าวสารทางด้านวงการทหารข่าวนี้ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน ต้นเดือนที่ผ่านมานี้ครับมันก็ได้รับกระแสข่าวว่าเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับได้ทำการส่งทหาร มากกว่า หนึ่งหมื่น นายแล้วก็ถูกส่งเข้ามาประจำการ ในแถบทิศตะวันออกไกลในฝั่งของรัสเซีย ทหารเหล่านี้นะครับก็กำลังได้รับการฝึกฝนยุทธวิธีการรบที่มาจากกองทัพรัสเซียแต่จะยังไม่ได้มีการถูกส่งไปรบกับยูเครนแต่ว่าความคาดหมายก็คือว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ ทหารเกาหลีเหนือเนี่ยประมาณสัก สามกองพัน น่าจะถูกส่งไปประจำการในภูมิภาคเคิร์ดครับที่ ยูเครนนั้นส่งทหารแล้วก็ยุทโธปกรณ์เช่นรถยานเกราะรถถังเข้ามาแล้วก็มาตรึงกำลังไว้บนดินแดนของรัสเซีย อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตข้างหน้าครับคือทหารเกาหลีเหนือกับทหารยูเครนเนี่ยต้องมีการเข้ามาปะทะกัน ทีนี้ถามว่าแล้วทหารส่วนที่เหลือนั้นเอาไปไหนครับ ความคาดหมายเบื้องต้นก็คือว่าน่าจะมีการถูกส่งไปยังดินแดนที่รัสเซียนั้นยึดครอง นั่นก็คือสี่แคว้นใหญ่ครับซาโปริเซียเคอร์ซอน ลูฮันและโดเนตครับสี่แคว้นนี้นะครับอาจจะมีความเป็นไปได้สูงว่า ทหารเกาหลีเหนือนะครับหลังจากที่ได้รับการฝึกฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะมีการถูกส่งเข้าไปยัง พื้นที่ดังกล่าวเพราะว่ามันมีภาพถ่ายนะครับที่ต้องการจะแสดงเห็นว่า ทหารเกาหลีเหนือเหล่านี้นะครับได้รับเครื่องแบบเป็นทหารรัสเซียแล้วก็ได้รับอาวุธที่มาจากรัสเซียซึ่งตรงนี้อาจจะมีการชี้ชัดไปได้ว่ายังไงซะทหารเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น ฟนายอาจจะมีการถูกส่งไปประจำการ ในแนวหน้าของสงครามก็ได้ ท่านผู้ชมครับข่าวดังกล่าวเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ตื่นเต้นนะสำหรับใครหลายคนเขาก็บอกว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไรนะครับที่รัสเซียกับเกาหลีเหนือนั้นมีการมาทำข้อตกลงร่วมกันในแง่ในทางยุทธศาสตร์นะครับจะทำให้ทั้งสองประเทศนี้ต้องมีการเข้ามาสนับสนุนซึ่งกันและกัน ท่านผู้ชมฮะมันก็จะมีเรื่องของข้อมูลนะครับที่มันหลุดออกมาจากนักวิเคราะห์ด้านการทหารว่าทำไมครับเกาหลีเหนือเนี่ย ถึงขนาดที่จะต้องทำการส่งกำลังพลของตนเองไปมากกว่า หนึ่งหมื่น นาย แต่ว่าตามเป้าเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย ไปประจำการในรัสเซียหรือแม้แต่ดินแดนการยึดครองของรัสเซีย มันมีเรื่องของข้อแลกเปลี่ยนครับ เกาหลีเหนือเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลายปีที่ผ่านมานี่ครับเขาขาดซึ่งการพัฒนากองทัพ หากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับเกาหลีใต้คนละเรื่องครับ อย่างเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขาก็พัฒนาเรื่องของกองทัพ โดยเฉพาะทัพฟ้าเนี่ยแซงหน้าเกาหลีเหนือหลายสิบโยชน์ เกาหลีใต้มีทั้งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า แล้วก็มีเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ ไหนจากเครื่องบินที่พวกเขามีการพัฒนาขึ้นมาเอง แต่ว่าในขณะที่เกาหลีเหนือครับ เครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่ ล้วนแล้วแต่ครับ มีการผลิตกันมาตั้งแต่ในยุคโซเวียตเก่า หรือบางรุ่นเนี่ยก็มีการผลิตขึ้นเองภายในประเทศ แต่ก็ยังคงเป็นเทคโนโลยีที่มันเก่าๆ เช่นเครื่องบินแบบมิก สิบห้า มิก ยี่สิบเอ็ด ก็มีการผลิตขึ้นมาครับตั้งแต่ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิก สิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องบินรุ่นเก่านะ หากว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันขึ้นชื่อครับ ความคล่องตัวแล้วก็ความเร็ว ถูกใช้งานกันมาครับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และเกาหลีเหนือเนี่ยน่าจะมีเครื่องบินแบบนี้ประจำการอยู่หลักร้อย นอกเหนือจากนี้ก็จะมีมิก ยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นเครื่องบินที่มีความก้าวหน้ามากกว่ามิก สิบห้า ในเรื่องของความเร็ว โดยประมาณการนะครับ เกาหลีเหนือน่าจะมีเครื่องบินแบบมิก ยี่สิบเอ็ด ประจำการอย่างน้อยแล้วก็ประมาณสัก หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย นะครับ แตกต่างจากมิก สิบห้า น่าจะมีประมาณ สี่ร้อย ลำ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ หลายปีที่ผ่านมาเกาหลีเหนือเนี่ยก็ต้องการจะไปขอซื้อเครื่องบินรบจากหลายชาติครับ ไม่เว้นแต่จีนเนี่ยก็เคยมีการขอซื้อมาก่อน รัสเซียก็เคยมีการขอซื้อมาก่อน แต่ก็ต้องได้รับการปฏิเสธครับ จนทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยจึงต้องมีการพัฒนาเครื่องบินของตนเอง รายละเอียดของการพัฒนานั้นข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่ายังคงน้อยอยู่ครับ เมื่อรัสเซียกับเกาหลีเหนือมีการมาทำข้อตกลงร่วมกัน เกาหลีเหนือขนาดที่จะต้องทำการส่งกำลังพลไปมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นาย หรือแม้แต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นายเนี่ย แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็มีความเชื่อมั่นได้ว่ารัสเซียเนี่ยก็คงจะต้องเข้าไปพัฒนาฝูงบินรบของเกาหลีเหนือครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สื่อต่างๆต้องการจะนำเสนอก็คือว่ารัสเซียครับอาจจะมีการส่งมอบเครื่องบินแบบซูสามสิบเป็นขั้นต่ำครับ อย่างสูงสุดเนี่ยก็คือซูสามสิบห้า ทีนี้ข่าวดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็มีการเล็ดลอดออกมาครับจากกรณีที่มันมีนักบินของเกาหลีเหนือนะครับจำนวนหลายนายก็ไปทำการฝึก กับเครื่องบินฝึกขั้นต้นในฝั่งรัสเซีย และนักบินเหล่านี้นะครับโอกาสเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ยสองประการครับในประการแรกมันจะเกิดขึ้นที่รัสเซียเนี่ยก็กำลังขาดแคลนนักบินอยู่เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะนักบินที่ใช้สำหรับภารกิจการโจมตีนะครับเช่นซูยี่สิบห้าเป็นต้น และยังหาโอกาสที่เกาหลีเหนือนั้นจะไปทำการเรียนรู้เครื่องบินของรัสเซีย ก็คือว่านักบินเหล่านี้เมื่อทำการฝึกฝนแล้วครับก็บางส่วนเนี่ยกลับเข้าสู่ประเทศตนเอง และในอนาคตครับก็จะมีเครื่องบินแบบซูสามสิบหรือไม่ก็ซูสามสิบห้าเข้ามาประจำการ ทีนี้แหล่งข่าวเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับน่าจะได้รับมอบเครื่องบินซูสามสิบหรือไม่ก็ซูสามสิบห้าเนี่ยเอาเป็นว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สองโหลหรือว่าสามโหลนะครับประมาณนี้แต่ว่ามิกยี่สิบเก้าก็ยังไม่ขอตัดครับเพราะมิกยี่สิบเก้าเนี่ยเกาหลีเหนือก็อยากได้เหมือนกันเพราะว่าเทคโนโลยีของเกาหลีเหนือนั้นมันมีความล้าสมัยแต่ว่ามิกยี่สิบเก้าของรัสเซียเนี่ยมันมีความทันสมัยที่มากกว่าแต่ว่าข่าวที่มันปรากฏออกมานั้น เขาอยากจะได้ซูสามสิบมากกว่า แล้วก็ซูสามสิบห้ามากกว่า แต่ว่าอดีตที่ผ่านมานะครับ สภาวะแวดล้อมทางด้านของการเมืองและเศรษฐกิจมันก็เลยทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยไม่มีการไปทำข้อตกลงอย่างชัดเจนกับจีนเพราะว่าเกาหลีเหนือนั้นเคยแสดงความประสงค์นะครับอยากจะได้เครื่องบินแบบ เจ สิบ หรือไม่ก็ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ก็เคยมีการร้องขอมาก่อน แต่ว่าเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมมันก็มีเงื่อนงำนะไอ้เรื่องไม่มีเงินเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าจีนเนี่ยก็ยังคงมองเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์ครับ จีนเนี่ยมีการงดขายเครื่องบินขับไล่แก่เกาหลีเหนือ ก็เพราะว่าดีไม่ดีนะครับเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะมีการเข้าไปป่วนเกาหลีใต้ จนทำให้ภูมิภาคดังกล่าวเนี่ยมันเกิดความรุนแรงขึ้นมาจีนก็เลยขอระงับการส่งเสริมที่จะช่วยเหลือทางทหารให้แก่เกาหลีเหนือ ก็เรียกได้ว่าจีนนั้นก็ยังคงรักษาบทบาทของตนเองนะครับในฐานะเป็นผู้ ดำรงไว้ซึ่งการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคดังกล่าวก็ไม่ต้องการให้เกาหลีเหนือนั้นทำการไปยั่วยุเกาหลีใต้จนเป็นเหตุให้ทั้งสองเกาหลีนั้นต้องมารบกัน หากว่าลบกันเมื่อไหร่นะครับจีนเนี่ยก็คงจะต้องโดนหางเลขด้วยครับจีนเนี่ยก็เลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็เลยขอไม่ขาย จนกระทั่งเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเปิดใจกันแล้วเกาหลีเหนือส่งกำลังพลให้รัสเซีย หนึ่งหมื่น ฝ่าคน รัสเซียก็ควรจะต้องทำการเปิดใจให้แก่เกาหลีเหนือนั่นก็คือการมาอัปเกรดกองทัพอากาศของเกาหลีเหนือให้เกิดความทันสมัย